เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ Toyota vios ปี 2006 สวยกิ๊บเลย เจ้าของดูแลอย่างดีครับ สภาพดีสมบูรณ์ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดี โดยรวมแล้วพร้อมใช้งานได้เลยครับ เกียร์ออโต้ เบาะผ้าโทนสีดำ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานครับ สมบูรณ์พร้อมไปใช้ได้เลย แม็กหล่อๆสีสันสวยงาม คันนี้ปี 2006 ครับโฉมไฟหยักไม่ได้เชนแล้วครับ ขายแค่ 65,000 บาทนั่นเอง รถปี 2006 นะครับ หล่อๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ก่อนเลยครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มีมาให้เลือกซื้อประจำ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ภายในสะอาดทุกเบาะครับ สะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง กระจกมองข้างปรับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน เบาะสภาพดีไม่ขาดไม่โทรมครับ 65,000 บาท รอสนใจใส่ตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ